สวัสดีครับ ขณะนี้เราอยู่ที่โรบินสันสกลนคร นะครับ ในงานนี้เนี่ยเราเอาเครื่องเสียงมาสาธิตวันนี้อีกชุดหนึ่งเพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ เป็น Curve ห้าร้อย พี เอส นะครับ ชุดนี้เนี่ยสำหรับรองรับงาน ประมาณ สามร้อย คน นะครับ ลองดูกันครับว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง แกะกล่องพร้อมกันเลยครับ ชุดนี้เนี่ยมันจะประกอบด้วยคู่หนึ่งเลย ตัวนี้เขาดีไซน์มาแบบ หล่อมาก มันจะเป็นสล็อตแบบนี้ นะครับ แล้วสองอันนี้มันต่อกันได้ ต่อกันแล้วเนี่ยมันเป็น Curve line array เลย อันนี้ตัวสำคัญครับ ตัวฐานมัน ตัวที่จะไปวางองศามันคือตัวล่างสุด นะครับ อันนี้ อ่าได้แล้ว มันออกมาเป็นแบบนี้ โอ้หนักเหมือนกันนะหนักเหมือนกันนะครับก็ อ่า อันนี้คือกลางแหลม อันนี้คือซับครับ นี่ เดี๋ยวเราจะลองฟังเสียงกันแป๊บหนึ่ง และนี่คือรูปลักษณ์ของ Curve พี เอส ห้าร้อย ที่เราประกอบเสร็จแล้ว นะครับ ดู ก้องแก๊งดูเล็กมากเลยนะครับ ดูก้องแก๊งมากเลยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่ามันคือสามร้อยคนนะชุดนี้นะครับ รับนอกจาก เป็นลำโพงแล้วเรามาดูว่าข้างใน inside มีอะไรบ้างนะครับดูกัน พี เอส ห้าร้อยเนี่ยให้มิกเซอร์ในตัวมาสี่ Channel คือ Channel ที่หนึ่งเข้าตรงนี้เป็นไมค์ นะครับ แล้วก็เป็น Hi-C ด้วยนะครับ ที่เจ๋งมากเลยนะครับ คือมันมีเอฟเฟกต์ด้วยตัวนี้มีเอฟเฟกต์ในตัวด้วยมี preset มาให้ นะครับ ใช้ได้หลากหลายเลย นะครับ แล้วก็น้ำหนักไม่หนักมาก ตัวนี้เนี่ย ถ้าร้านสักยี่สิบโต๊ะนะครับยี่สิบโต๊ะเนี่ยคู่เดียวเอาอยู่เลย นะครับสำหรับ พี เอ แล้วก็เสียงดีเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะไปลองฟังเสียงกัน เรายังอยู่ที่โรบินสันสกลนครเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตอนนี้ห้างปิดแล้วนะครับ เราจะทดสอบฟังเสียงของ Curve ห้าร้อย พี เอส นะครับด้วยความเกรงใจเราคงยังไม่เปิดถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็คงจะดัง เราจะเริ่มต้นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลเวลที่ ที่ตัว Curve เนี่ยเราเร่งร้อยมีหมดเลย แต่ว่าเราจะเปิดบลูทูธที่เริ่มต้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะค่อยๆ fade ขึ้นไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่ถึงร้อยนะครับ ลองฟังเสียงดูครับ นี่คือ Curve ห้าร้อย พี เอส ครับ LD System
ดูช็อป
ห้าสิบใช่ไหม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ คู่เดียว จบ ครับและนี่คือ LD System เทคโนโลยีจากเยอรมนี